ถึงแม้ว่าจะปรับปรุงดินเนี่ยให้ดีให้มีความเป็นกรดเป็นด่างขึ้นมาหก มันก็ยังดูดอาหารไม่เก่งอยู่ดีเพราะรากมันเน่า
รากมันเน่า
เพราะฉะนั้นในการแก้ไขนะฮะตรงนี้นี่คือปัญหานะที่ผมพูด
ครับ
แล้วขณะเดียวกันที่ดูร่องรอยของการทำลายของหนอนบางจัน
ใช่
เนี่ยร่องรอยการทำลายของหนอนอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้นมันอ่อนแอสภาพดินเป็นกรดต้นอ่อนแอโรคแมลงเข้าทำลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ขุดนะขุดตรงนี้ขุดออกมาแล้วนะครับขุดออกมาดูดินเนี่ยปรากฏว่ารากเน่าฮะ เนี่ยปรากฏว่ารากเน่า
มีอาการรากเน่า
นะมีอาการรากเน่าไอ้ตรงนี้นี่เปื่อยเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อะฮะ
นะฮะเนี่ยรากเน่าเน่าเปื่อยไปเลยรากแขนงใหญ่ นะถ้าผมจะดึงให้ดูนี่หลุดออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
โทษ
หลุดได้โดยง่ายเลย
นี่นะอันนี้เปื
<laughs> หลุดได้โดยง่ายเลย่
อยหลุดเลยเนี่ยดึงออกมา
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าระบบรากเสียเงี้ย ถึงแม้ว่าจะปรับปรุงดินเนี่ยให้ดีให้มีความเป็นกรดเป็นด่างขึ้น มาหก มันก็ยังดูดอาหารไม่เก่งอยู่ดีเพราะรากมันเน่า
รากมันเน่า
เพราะฉะนั้นในการแก้ไขนะฮะตรงนี้นี่คือปัญหานะที่ผมพูด
ครับ